สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะใน อี พี ที่ ยี่สิบสาม ในหนังสือรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังนะคะ ในตอนที่ชื่อว่าความต้องการ ห้า ขั้น นะคะสำหรับความต้องการ ห้า ขั้นของมนุษย์นะคะ ตอนนี้นะคะจะกล่าวถึงบทของทฤษฎีของมัสโลนะคะ ซึ่งเป็นความต้องการของมนุษย์มีอยู่ ห้า ขั้นนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะถ้าเพื่อนๆได้ฟังคลิปสั้นๆนี้เพื่อนๆจะได้ประเมินตัวเองด้วยเนาะว่าตัวเองนะคะกำลังอยู่ที่ขั้นไหนนะคะสำหรับขั้นแรกนะคะ มันก็จะเป็นเรียกว่าเป็นรูปพีระมิดแบบนี้นะเออนะคะ ซึ่งขั้นแรกนะคะก็คืออยู่ข้างล่างสุดนะคะ เรียกว่าความต้องการด้านร่างกาย มันคือความต้องการพื้นฐานขั้นที่หนึ่ง ความต้องการด้านร่างกายก็เช่นอขอแค่มีอาหารกิน มีที่อยู่อาศัย เหมือนปัจจัยสี่นะคะ มีเงินใช้เออนะคะ นี่คือปัจจัยสี่เลย ซึ่งเป็นความต้องการของมนุษย์ในขั้นที่หนึ่ง เราผ่านขั้นนี้หรือยังคะ เราอยากจะมีรถ เราอยากจะมีบ้านนะคะ วันนี้นะคะ หลายคนก็กำลังพยายามไต่เต้าอยู่ที่ขั้นที่หนึ่งจริงไหมนะคะ ส่วนขั้นที่สองนะคะ เรียกว่าความต้องการด้านความปลอดภัย ความปลอดภัยหมายถึงว่า เรามีรายได้เท่านี้เราต้องการการรับประกันใช่ไหมว่าไอ้รายได้เท่านี้เราจะได้อีกนานแค่ไหน หรือว่าเราจะได้แบบนี้ยาวๆไหม หรือบางคนนะคะ มีรายได้เยอะเขาก็ย่อมที่จะอยากจะรู้ว่ารายได้เยอะเนี่ยฉันจะได้นานเท่าไหร่ นี่คือด้านความปลอดภัยจริงไหมคะ ส่วนขั้นที่สามนะคะเรียกว่าความต้องการด้านสังคม ความต้องการด้านสังคมนะคะ มันคือการที่พอพอเรามีความต้องการพื้นฐานขั้นที่หนึ่งเนาะ มีปัจจัยสี่ครบแล้ว แล้วก็มีความมั่นคงครบแล้วว่าเออมันได้ประมาณเนี้ยในในทุกๆเดือนแล้วนะคะ สิ่งต่อไปก็คือการยอมรับในสังคมไง อยากมีหน้ามีตาในสังคม หรือว่าอยากให้ผู้คนยอมรับ อยากให้ผู้คนได้รู้จักจริงไหมนะคะ แล้วก็ขั้นต่อไปนะคะก็คือความต้องการการยอมรับนะคะ มันคือการที่เรานะคะอยากจะไปอยู่ในสังคมที่ดีๆนะคะ เราอยากจะไปอยู่ในสังคมของคนที่แบบว่ารายได้เท่าๆกัน หรือว่าเป็นนักธุรกิจรุ่นเดียวกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถูกการยอมรับนะคะในขั้นที่สามขั้นที่สี่นี้นะ แล้วเชื่อไหมคะว่ามนุษย์คนเราไม่ความต้องการไม่มีที่สิ้นสุดจริงไหมฉะนั้นนะคะมันจะมีขั้นสุดท้ายก็คือความต้องการความสมบูรณ์ของชีวิต ความสมบูรณ์ของชีวิตนะคะ มันคือการที่มีครบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะอาหาร การกินรายได้ที่อยู่อาศัยมีบ้าน มีมีรถอ่ามีรายได้ที่มั่นคงนะคะ มีเวลาที่มากพอ มีความสุขในชีวิตนะคะ สุขภาพแข็งแรง โอ้โห นี่คือความต้องการสูงสุดในชีวิตเลยจริงไหม แต่เพื่อนๆคะ ในความเป็นจริงนะคะ คนส่วนใหญ่จะอยู่ที่ตรงไหนคะ คนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงเนี้ยฐานข้างล่างสุดของของความต้องการของมนุษย์ใช่ไหม มันก็คือขั้นที่หนึ่ง เพื่อนๆใช้ระยะเวลาตรงเนี้ยกี่ปี บอกเลยว่าหลายคนใช้เวลา สิบถึงยี่สิบ ปี แสดงว่าอายุอาจจะล่วงเลยมาแล้วประมาณ สี่สิบไหมโดนไหมจึ๊กไหมนะคะ รู้สึกว่าใช่ตัวเองเลยว่าเออทำงานมาตั้งแบบคือแบบอายุ สี่สิบกว่าแล้วอะคือความต้องการพื้นฐานขั้นที่หนึ่งอะยังเติมไม่เต็มเลยนะคะ แต่ใช่ไหมว่าบางคนนะคะมาเติมเต็มอีตอนที่อายุ สี่สิบนะคะ แล้วพอจะไปขั้นที่สองอยากมีความมั่นคงมากขึ้น อยากมีอะไรการันตีมากขึ้นว่าฉันจะได้รายได้ประมาณเท่านี้นะคะ ก็ต้องใช้เวลาอีกนะคะ ประมาณสิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าอีก แสดงว่าโอ้โห คุณต้องใช้เวลาทั้งชีวิตในการที่จะค้นหาความต้องการ คืออ่าเติมเต็มความต้องการในพื้นฐานของมนุษย์เนี่ย ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองเนี่ยประมาณแบบห้าสิบปีเกษียณเลยไหมเกษียณเลยนะคะใช่วันนี้นะคะแล้วเราอ่ะคือส่วนใหญ่อ่ะคือถ้าเราใช้เวลานานขนาดนั้นนะคะมันจะเป็นเรียกว่างานประจำหรือว่างานที่มันยังไม่สามารถตอบโจทย์ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เราได้นะคะนี่คือความต้องการของมนุษย์เลยใช้วันนี้นะคะก็ถ้าอย่างบางคนนะยังอยู่ขั้นที่หนึ่งประมาณว่าขอแค่ฉันมีข้าวกินไปมื้อไปเป็นวันๆไปเป็นมื้อเนี่ยก็พอแล้วนะคะเขาก็ย่อมที่จะไม่ได้กระเถิบที่จะไปมีความต้องการขั้นที่สองขั้นที่สามที่สี่จริงไหมเพราะขั้นที่แรกเขาขั้นที่หนึ่งอ่ะเขายังเติมเต็มไม่ได้เลยนะคะใช้วันนี้นะคะสิ่งที่นุ่นมาเล่าให้ฟังวันนี้นะคะมันได้แง่คิดตรงว่าคนส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะใช้เวลาในการ หาความต้องการของตัวเองในขั้นที่หนึ่งใช้เวลาประมาณ สิบถึงห้าสิบ ปี ขึ้นอยู่กับงานที่เลือกขึ้นอยู่กับอาชีพที่ทำวันนี้นะคะนุ่นก็จะมีเขาเรียกว่าอาชีพนะคะหรืองานนะคะหรืองานนะคะที่สามารถตอบโจทย์ชีวิตของเราได้โดยที่เราไม่ต้องใช้ระยะเวลา ห้าสิบ ปีหรือทั้งชีวิตของเรานะคะโอเคถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะคะติดตามตอนต่อไปนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็กดติดตามนะคะกดไลค์นะคะแล้วก็ subscribe ให้กับแม่นุ่นสายถึกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ